มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน โตโน่โดนวิจารณ์สนั่น หลังถูกส่งชื่อลุย ACL เจ้าตัวลั่นไม่ใช่ตัวถ่วงค่ะ ฮือฮาไม่น้อยนะคะกับกรณีที่สโมสรราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ทีมฟุตบอลชื่อดังแห่งศึกโตโยต้าไทยลีกหนึ่ง จะหลดปากกาเซ็นสัญญากับโตโน่ ภาคิน คำวิไลศักดิ์ ดารานักร้องนักแสดงชื่อดัง พร้อมส่งชื่อลงเตะในฟุตบอลสโมสรเอเชียอย่าง เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบ ซึ่งถือเป็นถ้วยใหญ่ที่สุดในแวดวงฟุตบอลสโมสรเอเชียด้วยนะคะ งานนี้สร้างเสียงวิพากษ์วิจารณ์สนั่นในหมู่แฟนบอลที่คาดไม่ถึงว่าสโมสร จะส่งชื่อของโตโน่ลงแข่งขันในฟุตบอลรายการใหญ่ระดับทวีปขนาดนี้ พร้อมมองว่าถึงนักร้องหนุ่มจะมีฝีเท้าที่จัดว่าดี แต่เชื่อว่าคงไม่ได้ดีไปกว่านักฟุตบอลอาชีพที่ฝึกฝนฟุตบอลมาตั้งแต่เด็กอย่างแน่นอน หรือว่าหากโตโน่เก่งกว่าจริง ก็ยิ่งน่ากังวลกับอนาคตของฟุตบอลไทยที่ปัจจุบันก็ถอยหลังลงคลองอยู่แล้ว เพราะแม้กระทั่งดาราที่เตะฟุตบอลเป็นงานอดิเรก นักฟุตบอลอาชีพยังเก่งไม่เทียบเท่า ไม่แปลกใจกับผลงานทีมชาติไทยรอบล่าสุดที่ล้มเหลวไม่เป็นท่าสักนิด บางก็บอกว่าโตโน่อายุเยอะแล้ว การส่งชื่อลงเล่น ถ้าหวังด้านโฆษณาแล้วก็การตลาดควรส่งลงเล่นบอลถ้วยในประเทศจะดีกว่า เอาผลงานของสโมสรไทยในถ้วยเอเชียไปเสี่ยงแบบนี้ ที่สำคัญยังเป็นการตัดอาชีพเด็กๆเยาวชนในอะคาเดมี่ของทีมราชบุรีเอง ที่กำลังทุ่มเทฝึกซ้อมอย่างหนัก แล้วก็รอคอยโอกาสก้าวขึ้นชุดใหญ่ของสโมสรอยู่ ด้านโตโน่นะคะ หลังทราบกระแสวิพากษ์วิจารณ์ล่าสุดเจ้าตัวเปิดใจให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้ ผ่านรายการ นายเอนเตอร์เทนนะคะ ระบุว่า ตนเชื่อว่าไม่ใช่ตัวถ่วงของทีมอย่างแน่นอน เจ้าตัวมั่นใจเป็นเรื่องที่ไม่คาดคิด เพราะว่าตอนแรกต้องการฟิตร่างกาย เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับละครเรื่องใหม่ แต่เมื่อฟิตเนสแล้วก็สถานที่ออกกำลังกายต่างๆถูกปิด จึงขอไปซ้อมกับเพื่อนสนิทอย่างจักรพันธ์พรใสแล้วก็ฟอร์มดี จนได้รับการทาบทามจากสโมสร โดยเจ้าตัวยอมรับว่ามีความมั่นใจที่จะช่วยทีมได้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ